ว่าแต่ก่อนจะได้เห็นนี้สบุญได้มาวันนี้ และนาสองเอ้ยสุรเกียรติเอ้ยยังได้เห็นหน้า ว่า
ขอหมอนพี่โอ้ยผมนะครับผมจะนอนโล
ส่ง ยังแกไม่ต้องใช้หมอนดอกนี่แน่ลำดินลำอะไรนี่แกก็ไปนอนไปเถอะนี่ นอนคลุกๆไป แต่ในจิตในใจก็จักทำไม นอยังประมาว่าพ่อปันแลเห็นเจ้าก็งามเอ่ยว่าเห็นนาย น้องถามหามาตั้งแต่นานวันนี้มาผ่านก็ตาแล้วเดี๋ยวว่าแต่ตายไปเสียแล้วพอเสียงลอยปันตะไล ลอยปันตะไลแต่อีแม่สามไว้ ไม่ตกตาลึง แม่เนื้อเย็นไม่เห็นตัว ไม่ท่ากลัว ถ้ายานเดี๋ยวว่าแต่ตายไปเสียนานพอกิ่งเกยเยยทยอมเนอ เป็นลูกแมวยังหนีมาว่าวันนี้พี่สองก็มา ดานี้มอมาเอาพี่สุรเกียรตินาเข้าเมาคือเต่าหมอบก็มาดานี้ มึง คือแม่ นาคือเต่าแม่ว่ะ กลมดิกเลย โอ้ยพี่เคยมานั่งเชียร์น้องเมียไอ้ยังใกล้ชิดติดขอบเวทีนี่นะ
นั่นเดียว
โอ้ ห่วง
ห่วงน้อง
โอ้ไม่ให้ว่าว่าผัวพี่โอ
จ้ะ
ที่ให้ว่าว่าจังใดทั้งนั้น แล้วแต่ซะด้วย
นั่นเดียว
พี่เคย
พี่เคย
จ้ะ
เอ้ยเสียงว่านาเข้าเมา เรียนเนื้อคือเต่าหมอบเรียนาน้องเอ้ยก็มาด้านนี้มึง เข้าหามาพี่ก็มาให้ฟังวาจาเนื้ออีวึง
อุ้ย
พูดไม่เหมาะ
ดูทำเรียกตาเป๋วรู้
จักเหลียวเห็นแต่พ่อหวานหน่อยเรียกมึงเอ้ยลูก ผมผ่านหนาบ้านพอดีวันนั้น
อันนั้นพ่อเรียก
เนี่ย
พ่อเรียกได้คนเดียวอีหวึงนั่นน่ะ
เอาเนี่ย พูดไม่เหมาะแท้โนเมมเมนิวเหลี่ยมคือหน่อไม้
เชียร์ ชายชายชาย
อีนางอย่ามาพูดเก่งระอาเรียงระอาเดี๋ยวเต่าที่มีฟันซี่เดี๋ยวฉันอยากที่รู้มันเต่าอะไร รู้มันเต่าอะไรได้มาลินเอ้ยก็หล่อนฉันไม่พูดระอารัด ระอาเรื่องถ้าไม่ย่อนก็ไม่ยานของสันก็ไม่ยาวมาว่านาพี่คือเต่าถ้าไม่ใหญ่แล้วพี่ไม่ยอม
ใหญ่กันนี่แล้วนี่
จะพูดออกบอกโกอายตะเปียวนี่ก็งามหลาย
จ้า จ้า
เทมโนหม่มโอ้ดูหุ่นจำมั่มนารำจักมับเทเทโน มึง
อ้าวมาด้วยกันดีๆยังไงมาอยากรำหมู่กันอีกแหละ โอ้ย
อยากรำมันเนี่ย
มันคิดยังไงมันเป็นยังไงในจิตในใจนะสุรเกียรติ
นะ ก็ไม่คิดอะไรดอก
ก็มาด้วยกันนี่นะก็หมู่ก็เพื่อนนี่แกก็ไม่เว้นดังนี้
ไม่เวียนเดียว
ไม่เว้นเลยนะ
พี่
รำหมด
ผมเนี่ยเป็นคนเอาพี่เอาน้อง
โอ้สุรเกียรติเป็นคนเอาพี่เอาน้องเป็นคนดีเนี่ยทั้งนั้น
บางที เป็นคนดีบางทีก็เอาเพื่อนเอาฝูง
เอาเพื่อนเอาฝูงด้วย
แต่มีอย่างหนึ่งที่ไม่เอา
อะไรที่ไม่เอา
เอาลูกหลาน
โอ้เป็นคนไม่เอาลูกไม่เอาหลาน
ไม่เอาลูกเอาหลาน
โอ้แต่พี่น้องเพื่อนฝูงนี่เอาได้หมด
เอาเมด
อุ้ยมันฟังดูเชิงแปลกๆ
อ่านเรียนไวๆเถอะ
จ้า
เดี๋ยวรู้แล้วว่าเสน่ห์ของเจ๊กรุงนี่ ทำให้
ทำให้อะไร
เสียหวันหลงรัก
โอ
เสียหวันถึง
้ เดี๋ยว
ไม่ไปไหนเพราะว่าเจ๊กรุงนี่หัวเราะกบไว้
โอ้เสียวันนี่ใครเหรอ
หัวเจ๊กรุงนี่ดิ
อ้าวคนไหนเจ๊กรุงบอกว่าโสด
ไม่โสดแล้ว
อ้าวบทหมอเพลงนี่จังงั้น
นั่นดิ
เสียงว่าดูหุ่นก็จำมั่มช่างนารำสักมับแท้ๆนอมึงอ่ะ
ชัยยะชัยชัย
มาปะกันในวันนี้ทำไมสุรเกียรติพี่ ยังพูดทะลึ่งก็ดูแต่ซับหน่อไม้เขาก็ยังเห็นว่าหน่อมี อ้าว สุรเกียรติไปรำอะไรกันอยู่ตรงนั้นมานี่มานี่ตาแป๋วอยู่นี่
เรียนตามคำพี่โอสั่ง
พี่โอสั่งว่ายังไงทำไมยังไปรำอยู่ไกลเกิน
ว่า วันนี้มันเรียนงานยายพี่เอาให้เต็มที่เด้อ รับประกันมันเคยเต็มที่อะไรหรอ
โอ้ย ไม่ใช่เต็มที่อย่างนั้น
ยังไง
อย่างนี้เลยเนาะสมโพเขาบอกว่าไอ้ไม่รู้เรื่อง
เอาพี่คนซื่อ
เล่นให้เต็มที่โอบอกว่าเล่นให้เต็มที่คือเล่นให้สนุก
โอ
เล่นให้มัน
้ โอ้
เล่นให้สุดๆไปเลย
เอาไปจวด
ไม่ใช่ให้ไปรำกันทั่วเวที
โอ้ไม่เข้าใจเนาะ
เงาะไม่เข้าใจเดี๋ยวต้องให้พี่โอบอกใหม่
เป็นคนซื่อ โอ
จั
้
ด
ยพี่สมศักดิ์
พอจวดจักหน่อยเนาะ
แก เป็นคนที่อารมณ์ดีแล้วจัดให้เด้อเดี๋ยวว่าพี่โคราชก่อนเนาะพี่สมศักดิ์เนาะ
จ้า
กับผมโอ้บอกง่ายจริง
เดี๋ยวที่จวดให้แต่ว่าพี่เคยอย่าเพิ่งไปนอนเด้อค่ะเด้อ
จ้า
อย่าหนีไปนอนก่อนนะเดี๋ยวจะจวดให้กันนู่นแหละสอดแจ้ง
จ้ะ
ดูหุ่นจำมั่มช่างนารำสักมับแท้ๆนอมึงอ่ะมาปะกันในวันนี้ทำไมสุรเกียรติพี่ยังพูดทะลึงก็ดูแต่ซับหนอไม้เขาก็ยังเห็นว่าหนอมี ว่าเพลงไม่ดังยังไม่ดนฉันก็คนใจไม่ดำมาปะนาก็ขอรำไอชาติผู้ชายนิสัยไม่ดี
อ้าว
ผู้ชายนิสัยไม่ดีเหมือนงัวไม่ตะพายมี
คิดว่าแต่งงานนี่มีฉันคนเดียวนี่เป็นผู้ชาย เจ้าภาพกับผู้ชายเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับเจ้าภาพว่าแต่หมอเพลง
อ๋อเร็ว
ว่าแต่หมอเพลงผู้ชาย
เร็วครับ
ยังไม่ดึง เจอกันแล้วตาแป๋วมาเล่นก็เลยมาเห็นนะพ่อพวงมาลัยเขารู้กันทั่วเป็นสาวขึ้นใหม่ทั้งตาลุงก็มาล้อม เสียงว่าดูหุ่นก็จำมั่ม ช่างนารำสักมับทำไมพูดหยาบทุกรายหมอมาถ้าชอบจำมั่มแกก็ไปรำกับหมูซะเลยเป็นไร มึง เอาไหมเอาไหม
เอ้ยถ้าชอบจำมัมไม่ไปรำนี่ก็หมูเลียนาน้องเอ้ยสะเลยเป็นไรมึง ให้ฟังวาจานิว่าจนรู้ถึง ไม่พูดไรคุยงามเมื่อยรายโม
หมูมันจำมั่มนี่
อีนางอย่ามาพูดแกงระอาเลงระอาเรียวอีนางอย่าพูดเน็บเนมทำไม่แหลมมันก็ตูพี่ไม่เอาดอกก็หมูมันใหญ่แต่ตัวไม่โต
เดี๋ยวสุรเกียรติ ตะกี้แต่สุรเกียรติพูดว่าอะไรตาแป๋วไม่ได้ยินไหนลองว่าใหม่ชัดๆดู หูไม่ค่อยดี
อีนางอย่าพูดเน็บเนมทำไม่แหลมมันก็ตูพี่ไม่เอาดอกก็หมูมันใหญ่แต่ตัวไอ้นั่นไม่โต
เอาชัดๆ อะไรไอ้นั่นน่ะหางมันนี่
อยู่ข้างหางอะไร
อะไรอยู่ข้างหางตาแป๋วไม่รู้
นั่นแหละตูดละวะ
ตูดมันนี่ แกก็พูดชัดๆเบอร์ก็จะจิตต้องอายทำไมนี่น่ะคนเยอะแยะ
โอ้
โนเมโนโนเจกรุงโน จะบอกอะไร
ไอ้สาวท่านนี่เด็ก
<laughs> ไม่ต้องอายดอกแม่แกก็อยากฟังชัดๆคือตาแป๋วนี่แหละ
เพลงเริ่มดีเลยเหรอ
ทำไมยังรู้
แม่ก็เริ่มเหยียดตีนใส่พี่เลยใช่ไหม
<laughs> เริ่มเหยียด
ทำไมนั้นไม่โต บอกเล่าแม่นมตุ้มพูดเป็นเลยไม่ตัก ไม่ตวง ไม่ให้เขาตัดเขาโรนเขาร่อนเขารุนพี่ไม่ขนามสัปปะดนกว่าแกไปเล่าให้เขารู้ ถึงสุรเกียรติเป็นคนหนามึนพี่ไม่เคยข่มขืน ไปเอาหมูถ้าของหมูมันโตงโมงคือของมึงก็น่าเอา มันน้อยพูดมันเต็ดเม็ดพูด
โอ้มันแปลว่าอะไรนะสุรเกียรติไอ้ตูงมูไอ้แต๊ดแมทของแกนี่นะ
เต็ดเม็ดกระตุงมงนี่เต็ดเม็ดนี่แปลว่าน้อยขนาดเล็ก
จ้าแปลว่าอะไร แต๊ดแมทแปลว่าน้อยขนาดเล็ก
ตรงมงนี่แปลว่าขนาดใหญ่มองเห็นชัด
ขนาดใหญ่
นั่นแหละ
โอ
เต็ดเม็ดกระตุงมง
้แต๊ดแมทกระตูงมู
นี่จำมาไว้ตึกมึก
เชิงว่าหัวหนาซะด้วย ระวังโดนหักค่าตัวนะนี่นะระวังไว้นะ
จ้ะ ไม่เป็นไรดอก เดี๋ยวหายืมเจียกรุงกลับก่อนนะ
เจ็บกรุงมีไหมนั่นน่ะ
ไม่มีนี่ พี่วันไล่ทิ้งกันเลยครับ
ว่ายังไงนะมาเจอกันทีแรกยังไม่รู้จักเองก็ จะต้องทัก และนาสุรเกียรติเอ้ยพี่ เอ้ยว่าต้องทวง มาเจอกันบนโรงยกแขนโค้งขึ้นรำควง คืออยากรู้ถ้อยคำนี้มันต้องถามต้องไทย ตอนเช้าราศีอยู่นากุ้งปลาอยู่หนองถิ่นฐานบ้านช่องโคตรแนวแกอยู่ไหน แนวอยู่ไหนหรือเลี้ยงไก่อยู่นาอุปมาเหมือนหวานกล้า อยู่นอมองทางซ้ายทางขวาก็งามปันบัวดอกตูม ดูทาแป้งแต่งภูมิไม่สูงไม่ต่ำปันด็อกเตอร์ ปู่ย่าตายายอยู่ในนี้ฉันถามให้พี่ เตรียมเหล้าเนอดูหน้าก็ขาวราวกันแนวหนุ่มๆลาว นอ
เอ้ยหนุ่มๆมาเลียนาน้องเอ้ยเลียเนื้อลาวโน ว่าพี่นี่จะเล่าเลียเนื้อไปโต ไม่ให้ไรคุยงามเมื่อไรโนม คือว่าสุรเกียรตินี่ถิ่นกำเนิด เป็นคนเกิดอยู่บ้านพะไล คือว่าสุรเกียรติถิ่นกำเนิดเป็นคนเกิดบ้านพะไลพอปันแม่ใหม่ผัวตายยังอดลือหน่วยกล้วยพะโล หน่วยกล้วยพะโลพาเลียวพาลดพี่จะนำพาโลด หาวนี่ว่าพา เลอยิ่งปืนกุนโกนไก่น้ำโรนใส่โกนกา หน้าตายังพี่นี่จะเล่าดางามโงนก้อนแก้ว ว่าพี่จะเล่าให้เข้าใจจะบรรยาย กะนางเลวพี่ไม่ใช่หนุ่มลาวพี่เป็นลูกครึ่งเกาหลี จะเล่านาง เลย
โอ้นี่หนุ่มเกาหลีนี่
เกาหลีเกาหลี
เป็นลูกครึ่งเกาหลี
เกาหลี
มีชื่อภาษาเกาหลีไหม
ฮะ
แกมีชื่อภาษาเกาหลีไหม
ไม่มี
อ้าวทำไมเป็นลูกครึ่งเกาหลีไม่มีชื่อเกาหลี
เกาหลีโคก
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 ต้องกลับกันไหมเนี่ย
ฮะ
ต้องกลับไหม ว่ามาเจอกันละ
ชัยยะชัยยะ
แต่ก่อนจะเคยเห็นนี่สบุญได้มาวันนี้และนาสุรเกียรติเอ้ยยังได้เห็นหนุ่มนาแต่ในจิตในใจก็จักทำไม
ชียะชัยชัย ยะ
กระช่วยกระชุ่มหรือพี่นึกยังไงนาว่ายามได้มาเห็นนาง
ชียะชัยชัยเล่นไวๆฝนที่ตก
ว่าหุ่นก็ดูดีนาหน้าตาก็ดีด้วยปัญญาก็นิ่มยิ้มก็สวยเป็นคนแสดงคดีดังแสดงคดีดังในรายการคดีเด็ดว่าเพลงต้องลองสังเกตนะ จะก็รำอะไร เลยจะถูกนมหมูกันซะดอกเกนี่ก็
โอ้พ่อหนาเอ้ย
จ้า
เห็นแบบเป็นอย่างงี้ก็รู้ภาษาอยู่ดอก
โอ้รูปภาษาอยู่ดี
ไม่ให้ถูกดอกนมนี่นะ
ไม่ให้ถูกเลยนี่จะเชื่อได้ยังไงน่ะ
รำไปรำไปก็มีเบรกมืออยู่ดอกนี่
โอ้ย
ไม่ให้ถูกสักทีดอก
โอ้มีเบรกมือสุรเกียรติก็ถ้าแกเบรกแตกเราสุรเกียรติ
อ้าว
ก็จะโยนนมตะเป๋วเท่านั้นเด็
เบรกแตกก่อน ก็ถือว่านมตาเปียประสบอุบัติเหตุไปเถอะ ก็ถือว่าประสบอุบัติเหตุไปเถอะ
โอ้ยถือว่านมประสบอุบัติเหตุโอ้ย งั้นตาแป๋วก็จะเอานมไปหาทำประกันดอก
เธอนี่เขารับทำประกันนะนี่มีอยู่คนหนึ่ง
ใคร
ท่านเป็นผู้นำ
ท่านเป็นผู้นำ
ในการร่างโครงการต่างๆ
จ้าใคร
อบต.เฉิด
โอ
ถ้าอบต.
้
เฉิดไม่รับทำก็มีอีกคนหนึ่ง
ใครอีกคนหนึ่ง
อบต.ตบ
โอ้ท่านอยู่ไหนตาแป๋วอยากเข้าไปทำประกันนมก็ท่านเกิน ไหนคะนั่งอยู่ทางไหนจะได้สวัสดีไกลๆก่อน
อบ ต.เฉิดคนไหนสวัสดีครับ
ท่านอบต.สวัสดีค่ะ
โอ้ คนนี้อบต.เฉิด
ทำไมจะได้เห็นไกลๆสักทีอยู่ไกล
ไหน อบต.ต๋อมล่ะคนไหน สวัสดีครับโอ
ๆโอ้นั่งอยู่ติดกั้นโอ้สวัสดีค่ะ
นั่งข้างกัน นี่แหละคือผู้ร่างโครงการมาพัฒนาหมู่บ้าน
โอ้ย
แต่ อบต.ต๋อมนี่แกยึดหลักของพ่อหลวง
ยึดลักไหน
แกเป็นคนที่ พอเพียง
ทำไมสุรเกียรติยังรู้ว่าแกเป็นคนที่พอเพียง
เอ้า พอเพียง
พอเพียงทำไมถึงพอเพียง
เมียจะชื่อเพียง
โอ้เมียชื่อเพียงก็เลยพอแค่เพียง
พอเพียง
มากกว่านั้นไม่ได้
ไม่ได้ เดี๋ยวมีเรื่องก็เพียงเลย
ในรายการคดีเด็ดว่าเพลงต้องลองสังเกตคดีดอกปลาทูขายซ้ำเข่งว่าเพลงไม่ซ้ำใครใบหน้ามดจดสดใสฉันอยากจะคุยเอาสำคัญนะ ดูหุ่นของหนุ่มปันนักมวยแน่ฉันว่าแต่แก ชีวิตมวยนั่นดูหน้าก็นัวละน่าชวนไปนอนซ้อมมวย นอ
เอ้ยดูนานี่ก็นวลนาชวนไปนอนเล่นานุ่งเอ้ยตะเปียว เอ้ยโซมมวยโน
เชียใช่ใช่
แกนี่คิดยังไงว่ามาชวนข้า
ใช่ใช่
โซมมวยตัวหรือว่าแกต่อยมามากมายมาชวนพี่ชายโซมมวยนั้น พูดเรื่องมวยก็ต่อยมาพูดเรื่องมวยต่อยมาชนะมีแพ้มีแต่บางครั้งพี่เรงไม่ดีต่อยก็หมูก็เพมัน หมูกันเพมันแนวมันต่อยตัวฉันเมา พอธรรมดามันไม่กล้า
โอ้ทีหลังอย่าเมานะจะได้ไม่
พอเมายังไงมันรุมใหญ่เลย
โอ้ทีหลังอย่าเมา
เตะอีมันก็ลุกบ่อน ต่อยพนันเพมาข้าวสารสั่งใส่กะ ยังเพ หมอ นกยุงนี่มันงามไม่ดำคือกาไม่คือกะ คือเกณฑ์ผู้หญิงไหนใครเก่งก็อยากประกบลองต่อยคือกัน เป็นมวยน้อยมวยนิดแล้วยังจะคิดกะมวยนั่นก็ขอคำกระจับสักบับเถิดโนผู้หญิงนักมวย โน
สุรเกียรติ
นักมวยเนี่ยเขาต้องตรวจความเรียบร้อยเช็คฟันยาง
โอ้ก่อนต่อยนะเนี่ย
เช็คฟันยางเช็คนวมตรวจกระจับ
โอ้
นักมวยนี่
แกไม่รู้เรื่อง
อะไร
เขาไม่ให้คู่ชกกันนะตรวจกระจับกันดอกเองต้องหากรรมการมาตรวจไหนสุรเกียรติลองประกาศหากรรมการมาตรวจกระจับด้วยนี่
ใครเว้ยจะเหมาะสมมาตรวจ
จีพอมีไหม
ท่านผู้ใหญ่นรงค์มายังครับ ผู้ช่วยนรงค์ไม่ใช่
อนาคต
สับสน ผู้ช่วยนรงค์ต้องให้ผู้ช่วยนรงค์มา
โอ้
ถ้าผู้ช่วยนรงค์ไม่มาก็มีอีกคนหนึ่ง
ใคร
ผู้ช่วยจรัญ สองคนนี้
ท่าน
ถ้าผู้ช่วยทั้งสองท่านไม่มาก็มีคนหนึ่งเหมาะสมที่สุด
ใครอีกคนหนึ่ง
ผู้ใหญ่สมควร
โอ
เพราะว่าแกสมควร
้ สมควรตรวจกระจับ
ใช่สมควรตรวจกระชับ
จะแกนั่งอยู่ตรงไหนนี่นะจะได้ไปสวัสดีใกล้ๆจะให้สุรเกียรติลงไปให้แกตรวจกระจับ
เนื้อตรวจละกันไม่ได้ตรวจมวยผู้ชายละกันไม่ได้ดอก
เอานี่
ใช่เพราะ
ตรวจได้แต่ของผู้หญิงเนี่ย
เราพี่บ้านท่านผู้ใหญ่สมควรนี่ฐานะตรวจของผู้หญิง
โอ้ทำไมท่านผู้ใหญ่ยังถนัดตรวจแต่ของผู้หญิง
ฮะ
ทำไมท่านผู้ใหญ่ยังถนัดตรวจแต่ของผู้หญิง
ไปถามเจตีเถอะ ไปถามเจตีก็
เจเต
เจตี
ทำไมต้องไปถามเจเต
อ้าวเมียผู้ใหญ่เหรอ
โอ้แสดงว่าผู้ใหญ่นี่ตรวจกระจับให้เจเต
ใช่
บ่อย
จักลองถามดู อ่ะยังมายังขับทำเบียสมควรเองนี่ มาไม่โรด โอ้คอหักเปรียว
ฮักคอยเพลงฮักคอ
แสดงก็ คงไม่พ้นอบตเชิดก็เคยนะ
อบตเชิดค่ะอยากตรวจกระจับไหมคะ
เขาเล่าพี่ว่าแกโสด
จริงๆนะนี่
จากเม่นไหม
โอ้ย สมพอเมื่อคืนนี้ตาแป๋วฝันเห็นงู
งูอะไร
ฝันเห็นงูตัวเอียงใหญ่
โอ้
เขาบอกว่าฝันเห็นงูนี่จิปะเนื้อคู่
ป้าเนื้อคู่
แล้วสำคัญงูก็มารัดซะด้วย
รัดนี่
รัดเลย
กัดไหม
เกือบจิกัดแล้ว
นี่
เหลืออีกนิดนึง
ทำไมไม่ปล่อยให้กัดแล้วก็พ่นพิษซะละ
โอ้ยจิตายตายในฝัน เสียงว่ามาขอคลำกระจับสักปั๊บก่อนนอผู้หญิงนักมวยนอ นู่นแฟนเพลงอยู่ด้านนอกขยับเข้ามาใกล้ๆก็ได้เดี๋ยวจะเดินหน้าห้านยังวางอยู่นี่ อยู่ไกลๆเดี๋ยวเห็นหมอเพลงไม่ชัด เข้ามาใกล้ๆตาแป๋วจะได้อบอุ่น
ทำไมเขาไม่เข้ามา เขาไม่ได้บอกโฟกนี่
หมดยกใหม่ไม่ได้น้ำจะให้คลำนาไอ้ได้หนอแก่มวยใหญ่หรือมวยน้อยหรือไม่เคยต่อยมวยนี้ อย่ามัวกระจดไอ้กระจอขอคลำต่อบนกระจับไปเสียเดิมพันให้ฉันนับมันเลยชักจักกะจี้ชักจักกะจี้ในป่ามีปอกระเจ้าอย่ามัวแต่พูดทางกับเฮา กาจีให้พี่น้องลองสังเกตธรรมเนียมเป็ดไม่คือไก่ เรื่องแม่ไม้มวยไทยตาแป๋วก็เด่นต่อยเป็นคือกันนะฉันว่าไม่สวยเลยสักสิ่งแกจะมาขอคลำผู้หญิง นักมวยนั่นก็แกไม่กลัวกระจับจะคาบหนาผู้ชายนักมวย นี่
เอ้ยไม่กลัวนี่ก็จับนี่ว่ามันคาบนาและนาโนงเอ้ยผู้ชายนักมวยนี้ ถ้าเขาท่ายกสามพี่จะตามถึงยกสี่หรือว่าเองเป็นมวยเอกเป็นมวยเล็กมวยน็อตนะ หนังสือตกขับตูไม่ขับหูขับตาโดนไม่ทัดมาลาที่เคล็ดลาบตะขาบตอด ลาบตะขาบตอดขับตกขาบเต่งเดี๋ยวที่เจอของแข็ง
อะไรแข็ง
มันคาบตัวว่าเรื่องแม่ไม้มวยไทยพี่ไม่จนดอกคนสำคัญถึงโดนกระจับขาบหนาฉันก็ไม่คิดเป็นเรื่องสำคัญ ถึงโดนกระจับขาบหนาจักพี่จะว่าอะไรนั่นยิ่งขาบแน่นๆยิ่งต่อยสนุกจีทุกอะไร โน ขาบเถิดน้อง ขาบมันให้แน่นๆเท่าแขนรับรองจะต้องติดใจ
เพลงอะไรนี่นะ
เพลงคู่แข่งของกอดแน่นๆ
ฮะ โอ้คู่แข่งก็กอดน้องแน่นๆอันนี้คาบแน่นๆแล้วที่บอกว่าเท่าแขนนี่อะไรตาแป๋วไม่เข้าใจ
เออ ใช่ ฮะ
ที่บอกว่าเท่าแขนนี่อะไรสุรเกียรติอธิบายดู
อะไรเนาะ
อธิบายให้แจ่มแจ้งตะกี้แกบอกว่าเท่าแขนว่ะ
ฮะ นี่เดี๋ยว
อะไร ไหนดูดู
นี่เดี๋ยวดูตรงนี้ไม่ได้หรอก
ไหนลองให้เจ๊กุ้งดูเด้ง
อาย ไม่ได้หรอก
ทำไมหรอ
เดี๋ยวเสียหวันหึง
อายเขาดิ เสียงว่ายิ่งคาบแน่นๆยิ่งแต่สนุกจะทุกอะไรนอทั้งศอกเข่าเท้ามัดนี่ฉันถนัดแท้ๆนอ จะสู้กันให้มันนัวก็จักจะกลัวอะไรนี่
ชัยยะชัยชะ
ว่ายิ่งแน่นยิ่งแต่สนุกเดี๋ยวจะทุกไปสนัดยำดวงสวยไอ้มวยวัดชื่อเจ้าไม่หายไปสนี หายไปสนีเสียงละครั้งก็ดังดี อย่างซาหนอจะสู้ก็แก่ไม่ไกลไม่ไกลจะน้อยหรือใหญ่ฉันก็ไม่กลัวถ้าต่อยไม่สวยเป็นมวยมั่วมาสู่กันนี่ฉันไม่กลุ่ม ตาแป๋วก็สิทธิ์มีครูก็ใครก็สู้ ทุกรายหนุ่มอย่างนั้น มาลองชกนมมาให้ลมนอกจักหน่อยเป็นไร นอแกมองเห็นไหมนะสุรเกียรติ
เอ้
ทำไมคือกระทรงมองไม่เห็นน่ะ
ย กำลังพิเคราะห์ดู
ตาไม่ดีเนี่ย
กำลังสังเกต
นี่แหละนม
นมนี่นี่ โอ้ เอ็นเพียน เสียงว่าลงชกนมนี่ว่าให้ลมนอกเลนาน้องเอ้ยจักหน่อยเป็นไรโน ให้คลำดูคงมีโชคจะชกใดอะไรหนอเดี๋ยวเก๋ขายไร่ขายนาจะคิดกะค่ารายไหน อีตอนน้องนุ่งกระโจมจะให้ชกนุ่มกระจูคนอยู่กระดินเขานั่งดูจีวิ่งกระโจนตกกระใจ โจนตกกระใจโนไม่คู่กระจิมพูดกันไม่กระจิม
โอ้เจกรุง
กะอาจุม
หัวเราะไม่หยุดเลยนะคะ
แกมีความฟลุก
มีความสุข
เก็บผู้บ้านหนาใบหนาไม่หนาบิ่งจะให้ชกหน้าอกผู้หญิงในตัวของข้ามันหนาบาง
โอ้หน้าบาง
หนาบาง
โอ้
จะให้ชกหน้าอกให้ลมนอกพี่ไม่ชกดอกแม่ไตนมตั้งไม่ทันจะเตะกระจับก็แตกเขียวตื้อแล้วเราไม่นม ตุ่ม
โอ้ยนี่แหละเนาะเขาว่าไม่รู้เรื่อง
ทำไมมันแตกเลย
มันไม่ได้แตกสุรเกียรติ
ทรงกี่ช้ำกี่เขียวไปอีก
ไม่ใช่กระจับนักมวยผู้หญิงนะมันเป็นเสียงอย่างนี้แหละ
เป็นอย่างงี้นี่ โอ
เขาเป็นมาแต่พิมพ์เดิมเขาเนาะแม่เนาะ
้ ผมไม่เคยเห็น
สุรเกียรตินี่ไม่รู้เรื่องแสดงว่าไม่เคยเห็นกระจับนักมวยผู้หญิง
ไม่เคยเห็น
ที่ต้องไปหาดูเลยแกนี่ ทำไมใส่หนา ไม่เคยเห็นอันเดียว
ไม่เคยเห็น
อันเดียว
จริงๆไม่เคยเห็นจริงๆมันเป็นยังไง
โอ้มันเป็นเสียงอย่างนี้แหละ
ใช่เป็นอย่างงี้นี่
เป็นมาแต่พิมพ์มัน เสียงว่าไม่ทันจะเตะกระจับก็แตกเราไม่นมตูมนะ กระจับรูปร่างอย่างนี้นะเขาสั่งมาอย่างนี้นมนะยังไงก็ช่างนางไม่ตื่นนะฉันนมมึนว่านมเตอ จักมันน้อยมันใหญ่เวลามันย่ายมันโยกจะต่อยจนจบครบยกจักที่ยานไอมันเยอะยานไอมันเยอะมันยิ้มมันยินจะต่อยจนมันดิ้นน่ะ มันน่าแยว ทั้งมวยสากลและปนมวยไทยจะสู่กระชายทุกท่านัวฉันจะประคองป้องกันตัวไม่ว่าแกจะมาอีท่าไหนอะ แกนี่ถ้าเป็นไก่ชน โอ้ย เอา แกนี่ เดี๋ยวเจกรุงก็เซ็นตื่นตาแป๊วก็เซ็นตื่นคือกันเห็นเจกรุงหัวเราะก็ตาแป๊วก็หัวเราะตาม
เอ้าเรียนไป
แกนี่ ปะรำคือขัดสีคดสไป ถ้าเป็นไก่ชนนะก็คนลุดอย่าด่วนมาพูดตอนอาคนหลายผู้หญิงนักมวยขนีบนับสิบไม่ลุกมาหลายคนนะ แล้ว แพ้น็อก
เอ้ยเสียงว่านักมวยผู้หญิงนี่ขนีบ นับสิบไม่ลุกเลยนะน้องเอ้ยมาหลายคนแล้ว เอ้ยตาเปียวไม่ยอมลุกนอนคุบวงในอย่างเนแนวทั้งคนลายคนลวดอย่าพูดอวดคนหลาย อีตอนปล้ำทำมันอย่าได้หันไปถามหมู่ไอแนวคันนี้ผู้ชายไม่อยู่ที่คุยโม้อวดทำไม โม้อวดทำไมทำไมทำมากเป็นหนูนาอย่ามาฉาก หวังทำมาแมวอีตอนนับหนึ่งไม่ถึงสิบจะให้คณีบไปตลอด